ทุกคนชอบตั้งคำถาม ว่าตายแล้วไปไหน พวกคุณไม่มีวันรู้ จนกว่าวันนั้นจะมาถึง อาจมีอีกทาง ที่ทำให้พวกคุณ ได้รู้คำตอบนั้น เร็วขึ้น
สุขสันต์วันครบรอบนะคะ
ฉันตายแล้วเหรอ
เธอฆ่าตัวตาย เธอก็ต้องไปรับโทษ ก่อนจะไปผุดไปเกิด
แล้วเธอจำที่นี่ได้ปะ
ฉันว่าฉันไม่เคยมานะ
คนที่ตายแล้วอ่ะจะจำเรื่องราวตอนที่มีชีวิตอยู่ไม่ได้
พนักงานที่นี่เป็นวิญญาณที่ฆ่าตัวตายและถูกส่งมารับโทษก่อนที่พวกเขาจะได้ไปเกิด อย่าให้วิญญาณเขาหลุดออกจากร่าง ถ้าวิญญาณเขาหลุดออกจากร่างเขาอาจจะตายจริงๆก็ได้
เด็กคนนั้นจะอยู่ในมิตินี้ได้อีกไม่นาน ท่านรู้ใช่ไหม มีแต่ท่านเท่านั้นล่ะ ที่จะช่วยเด็กคนนั้นไว้ได้
ผมเตือนพี่หลายครั้งแล้วนะ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ พี่รู้ใช่ไหม ว่า helper อย่างพวกเราอะ รักกับมนุษย์ไม่ได้
เดีย
เป็นมนุษย์แม่งโคตรยากเลยเนอะพี่ ยังอยากให้หนูไปเกิดใหม่อีกเหรอ
เธอต้องมีชีวิต เพื่อรู้คุณค่าของการมีชีวิตคืออะไร